ที่ห้องทำงานของโดยุนวาน เขากำลังพูดถึงแผนการที่จะทุบโรงพยาบาลทนดำทิ้ง แล้วสร้างเป็น wellness center สำหรับคนรวยแทน แต่หมอพักก็บอกว่าถ้าเราทำอย่างนั้นจะเกิดความขัดแย้งภายในกับกระแสจากคนในท้องถิ่นแน่ๆ แถมเขายังขู่โดยุนวานอีกว่า เมื่อ3 ปีก่อนคุณเคยทำงานพลาดจนต้องเสียงานใหญ่มาแล้วนี่ครับ จากนั้นเขาก็เสนอแผนการที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่ามาตรฐานของอาจารย์คิมทั้งดื้อด้านและไม่ยั้งคิดขนาดไหน และเขาจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเองว่าสิ่งที่อาจารย์คิมคิดเป็นเรื่องที่ผิด ในขณะเดียวกัน หมอยุนก็เอาแต่เซ้าซี้พยาบาลอึนทักเรื่องที่ผอ.ยอป่วย เรื่องมันก็เลยเถิดมาถึงขนาดนี้แล้ว ยังจะต้องปิดเป็นความลับอีกเหรอคะ บอกความจริงไปเลยน่าจะดีกว่าไม่ใช่เหรอคะ แล้วหัวหน้าพยาบาลกับวิสัญญีแพทย์ก็บังเอิญมาได้ยินเข้าพอดี จึงถามพยาบาลอึนทักว่าความจริงเรื่องอะไรเหรอ แล้วพอทั้งสองคนได้รู้เรื่องที่ผอ.ยอป่วยเข้า ก็รู้สึกช็อกจนทำอะไรไม่ถูก ด้านหมออูจินและหมอจอง ก็รีบเข็นหมออึนแจที่โดนคัตเตอร์ปาดที่คอมาที่ห้องฉุกเฉินโดยด่วน แล้วพออาจารย์คิมรู้เรื่องเข้า เขาก็รีบวิ่งมาดูด้วยความเป็นห่วง พร้อมกับถามว่า เธอเป็นอะไรมากไหม หมอจองเลยบอกว่า หมออูจินกำลังเย็บแผลอยู่ครับ แต่ถ้าแผลลึกกว่านี้สัก2 มิลคงเป็นอันตรายไปแล้ว ถึงแม้จะเจ็บหนักขนาดนั้น แต่หมออึนแจก็ยังบอกอาจารย์คิมว่า ฉันทำงานได้สบายมากค่ะ ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น อาจารย์คิมเลยบอกว่าเดี๋ยวยาชาหมดก็เจ็บเองแหละ พร้อมทั้งบอกให้หมออูจินจ่ายยาแก้ปวดให้เธอไว้ด้วย ทันใดนั้นผู้จัดการจางก็เข้ามารายงานอาจารย์คิมว่า ตอนนี้กำลังมีการคุยกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความผิดของใคร ทำให้อาจารย์คิมรีบตรงไปที่ห้องทำงานของหมอพักในทันที ที่ห้องทำงานของหมอพัก อาจารย์คิมบอกกับเขาว่า ถ้าอยากฟังรายละเอียดเรื่องอุบัติเหตุ ก็ไปคุยกันที่สถานีตำรวจสิ จะมาคุยกันที่นี่ทำไม มีหมอบาดเจ็บในโรงพยาบาลทั้งคน ตำรวจก็ต้องมาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว แต่สามีของคนไข้ก็เอาแต่ใส่ร้ายว่าหมออึนแจเป็นคนมาหาเรื่องเขาก่อน ทั้งๆที่เขานอนอยู่เฉยๆ แล้วภรรยาของเขาก็พยายามจะปกป้องเขา และเขาก็บอกว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นอุบัติเหตุ ส่วนอาจารย์ชิมก็บอกให้ดูกล้องวงจรปิดเพื่อจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่หมออึนแจกำลังจะเดินไปขอโทษสามีของคนไข้ เพราะโดนรุ่นพี่โฮจุนและหมอพักกดดัน อาจารย์คิมก็เข้ามาห้ามเธอไว้ แต่เธอก็ไม่ฟังพร้อมทั้งบอกว่าไม่อยากจะให้เรื่องทั้งหมดมันแย่ลง เธอเลยโดนอาจารย์คิมดุว่า ถ้าเธอจะไปขอโทษเพื่อเลี่ยงปัญหา สุดท้ายแล้วเธอก็จะใช้ชีวิตอย่างไร้ค่า และโดนคนอื่นดูถูกไปตลอดนะ พอหมออึนแจโดนว่าแรงๆแบบนั้น เธอก็ร้องไห้ออกมา แต่สุดท้ายหมออึนแจก็ตัดสินใจไปขอโทษสามีคนไข้อยู่ดี เพื่อให้เรื่องทั้งหมดมันจบๆไป แต่เธอกลับรู้สึกไม่สบายใจเลยที่ทำแบบนั้น แถมหมอพักยังพยายามบีบให้เธอลาออกจากโรงพยาบาลทนดำอีก เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงและมีปัญหาเรื่องคลื่นไส้ในห้องผ่าตัด ทำให้หมออึนแจแอบหนีไปร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียว และนึกถึงคำพูดของอาจารย์คิม ที่ถึงแม้อาจจะแรงไปหน่อย แต่เขาก็เป็นห่วงเธอจริงๆ แล้วหมออึนแจก็เห็นแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเธอ ว่าคนไข้เด็กที่เธอดูแลอยู่มีภาวะฉุกเฉิน เธอเลยรีบวิ่งมาที่ห้อง ICU จากนั้นเธอก็ถามอาจารย์คิมว่าน้ำท่วมปอดเด็กหรือเปล่าคะ อาจารย์คิมเลยบอกว่าน่าจะเป็นปอดบวมมากกว่า และให้หมออึนแจรีบแจ้งพ่อแม่ของเด็กด้วย ซึ่งตอนแรกเธอก็รู้สึกอึดอัดใจที่จะทำแบบนั้น แต่ก็รีบตอบกลับไปว่าจะจัดการให้เรียบร้อยค่ะ แล้วหัวหน้าพยาบาลก็วิ่งเข้ามาบอกอาจารย์คิมว่าเกิดเรื่องขึ้นที่ห้องฉุกเฉิน แต่ก่อนที่อาจารย์คิมจะมาถึงห้องฉุกเฉิน หมอพักก็มาถึงก่อน และรีบสั่งให้โทรไปบอกโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ว่า โรงพยาบาลของเราไม่รับคนไข้ที่เป็นนักโทษจำคุกตลอดชีวิต ข้อหาฆ่าคนตาย2ศพ แต่อาจารย์คิมก็รีบสวนกลับไปว่า ห้องผ่าตัดของเราไม่ได้เต็มนี่ทำไมถึงรับคนไข้คนนี้ไม่ได้ หมอพักบอกว่ามันอาจเป็นอันตรายกับคนไข้คนอื่นๆและบุคลากรด้วย เพราะว่าเขาเป็นฆาตกร แต่อาจารย์คิมก็รีบตะโกนสวนกลับไปว่า แต่เขาช็อกอยู่นะ เพราะเสียเลือดมาก จะเป็นอันตรายกับคนอื่นได้ยังไงล่ะ แถมยังด่าอีกว่าหมอพักนี่เป็นคนย้อนแย้ง เป็นห่วงความปลอดภัยของคนในโรงพยาบาล แต่กลับปิดข่าวที่แพทย์ผู้ช่วยโดนทำร้าย แถมหมอพักก็เถียงว่าเรื่องนั้นน่ะมันเป็นอุบัติเหตุ แล้วหมออึนแจก็ขอโทษออกมาแล้วด้วย พออาจารย์คิมได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโมโหเอามากๆ ในขณะที่อาจารย์คิมและหมอพักเถียงกันอยู่นั้น พ่อของเด็กที่หมออึนแจกำลังตามหา ก็เดินเข้ามาในห้องฉุกเฉิน พร้อมกับเลือดที่อาบท่วมตัวจากแผลมีดบาดลึกที่คอ ทำเอาทุกคนที่เห็นเหตุการณ์พากันช็อกไปหมด ส่วนหมออึนแจเองก็ไปเจอกับแม่ของเด็กที่อยู่ในห้องน้ำพร้อมกับคัตเตอร์ที่อยู่ในมือของเธอ และเลือดที่อาบท่วมตัวเช่นกันทำให้เธอรู้สึกตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ที่ห้องฉุกเฉิน อาจารย์คิมและหมออูจิน ก็กำลังพยายามปั๊มหัวใจของคนไข้ แต่ก็ไม่มีสัญญาณชีพกลับมา อาจารย์คิมเลยหันไปด่าหมอพักที่กำลังยืนอึ้งอยู่ว่า ความรุนแรงในครอบครัวน่ะ มันไม่เคยเกิดขึ้นสุ่มๆหรอกนะ หมออึนแจบาดเจ็บเพราะปกป้องเรื่องนี้ แต่คุณในฐานะหัวหน้าของโรงพยาบาล แทนที่จะหยุดวงจรอุบาทนี้ กลับปิดข่าวให้เรื่องมาจบๆไป ถ้าคุณแจ้งตำรวจแต่แรก เรื่องนี้คงจะไม่เกิดขึ้นทำเอาหมอพักหน้าชาไปเลย ในขณะเดียวกัน จู่ๆหัวหน้าพยาบาลก็รีบมาบอกอาจารย์คิมว่ารถฉุกเฉินโทรมา บอกว่าคนไข้ที่เป็นนักโทษกำลังจะมาถึงแล้ว อาจารย์คิมเลยบอกว่าถ้าเขามาถึงแล้วให้เอาเข้าห้องปลอดเชื้อได้เลย พร้อมกับหันไปถามหมอพักแบบตาของขวางว่าทำไม นายมีอะไรจะค้านอีกหรือไง แต่หมอพักก็หน้าเหวอพูดอะไรไม่ออกไปเลย ในที่สุด พ่อของเด็กที่ถูกคัตเตอร์ปาดคอก็เสียชีวิตลง และแม่ของเด็กเองก็ถูกตำรวจจับไปด้วย แต่ก่อนที่เธอจะถูกจับไป เธอก็ได้แต่เฝ้ามองลูกของตัวเองที่ป่วยอยู่ในห้อง ICU แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ส่วนหมออึนแจก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น จนทำให้เธอถึงกับรู้สึกอยากจะลาออกจากการเป็นหมอ ด้านพยาบาลออมก็ตกใจที่เห็นว่าคนไข้ที่เป็นนักโทษที่ฆ่าคนตายถึง2ศพยังอายุยังน้อยอยู่เลย และผู้คุมก็บอกอาจารย์คิมอีกว่า คนไข้ได้ฟอกไตมาเป็นระยะเวลา 5 ปีแล้ว และเขามีภาวะไตล้มเหลว เนื่องจากการใช้ยาเกินขนาดทำให้ต้องฟอกไตถึงสัปดาห์ละ 3 ครั้ง อาจารย์คิมเลยบอกให้หมอจองพาคนไข้ไปห้องผ่าตัดแล้วรีบเย็บแผลซะ หลังจากนั้นอาจารย์คิมก็เล่าเรื่องเคสทั้งหมดให้หมออึนแจฟัง แล้วก่อนที่เธอจะเดินไปหาคนไข้ อาจารย์คิมก็ถามขึ้นมาว่า แล้วเธอล่ะเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรใช่ไหม พยายามจะไม่เป็นอะไรอยู่ค่ะ รีบปล่อยวางเธอนะ นั่นไม่ใช่ความผิดของเธอสักหน่อย มีเรื่องอะไรก็โทรหาฉันนะ พอหมออึนแจได้ยินแบบนั้น ก็น้ำตาคลอ พร้อมบอกอาจารย์คิมว่า ขอบคุณมากนะคะที่พูดแบบนั้น หลังจากนั้นที่ห้องผ่าตัด หมออึนแจก็พยายามหาที่สอดท่อฟอกไต แต่ก็ไม่มีตรงไหนที่จะสามารถสอดท่อได้เลย เพราะคนไข้ติดเชื้อจากการสักในคุกเต็มไปหมด พยาบาลอึนทักเลยบอกว่าที่คอข้างขวาของคนไข้น่าจะใช้ได้ หมออึนแจเลยบอกให้คนไข้หันหน้าไป เพื่อเธอจะทำการสอดท่อได้ แต่คนไข้กลับดื้อและไม่ยอมรับการรักษา หมออึนแจเลยพูดขึ้นมาว่า ต้องฟอกไตนะคะ ถ้าข้างนี้ติดเชื้ออีก ต้องผูกถ่ายไตอย่างเดียวแล้วนะคะ คนไข้เลยยิ้มออกมาพร้อมทั้งบอกว่า ใครเขาจะยอมบริจาคไตให้ฆาตกรกันล่ะ ขณะเดียวกันที่ห้องฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ชเวที่ทุกคนในโรงพยาบาลรู้จักเป็นอย่างดี จู่ๆเธอก็ถูกเข็นเข้ามาด้วยอาการหมดสติ แถมยังหัวใจหยุดเต้นอีก หมออูจินเลยอาสาขึ้นปั๊มหัวใจของคนไข้ จนชีพจรกลับมาเต้นอีกครั้ง แต่จากผล CT สแกนพบว่าคนไข้มีเลือดออกที่สมอง แถมยังหายใจเองไม่ได้ และไม่มีสัญญาณจากก้านสมองด้วย ทุกคนเลยคิดว่าเธอน่าจะมีอาการสมองตาย พอแม่ของเจ้าหน้าที่ชเวมาถึง เธอก็ขอร้องให้อาจารย์คิมผ่าตัดให้กับลูกสาวของเธอ แต่อาจารย์คิมก็ปฏิเสธและขอโทษคุณแม่ เพราะดูจากอาการตอนนี้น่าจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วจริงๆ ทำเอาคุณแม่ใจสลายและร้องไห้ออกมา ทำให้ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ถึงกับต้องร้องไห้ออกมาด้วย หลังจากนั้นหมออึนแจก็ไปเล่าให้พยาบาลอึนทักฟัง ว่าคนไข้ที่สอดท่อมีไข้เพราะหลอดเลือดอักเสบ ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ยังไงเขาก็ต้องปลูกถ่ายไตอย่างเดียวแล้ว ทำเอาเธอเครียดมากๆ จนพยาบาลอึนทักที่เห็นแบบนั้นพูดขึ้นมาว่า เจ้าหน้าที่ชเวที่ถูกประกาศว่าสมองตาย เขามีกรุ๊ปเลือดเดียวกับคนไข้ของหมออึนแจเลย พอได้ยินแบบนั้น เธอก็รีบตรงดิ่งไปที่ห้องทำงานของอาจารย์คิม แล้วบอกว่าเธอต้องการจะตรวจเนื้อเยื่อเพื่อหาความเข้ากันได้ของเลือด เพื่อจะให้คนไข้มีโอกาสรอดได้ พอหมออูจินได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกไม่พอใจเอามากๆ และต่อว่าหมออึนแจยกใหญ่ ที่เธอไม่เคารพแม่ที่เพิ่งเสียลูกสาวคนเดียวไป และบอกว่าเราควรจะให้เวลาเธอได้เสียใจบ้าง แต่หมออึนแจกลับรีบตอบว่าที่นายเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าเพราะเขาเป็นนักโทษจำคุกตลอดชีวิตข้อหาฆ่าคนตายเหรอ หมออูจินเลยพูดขึ้นมาว่า เจ้าหน้าที่ชเว เธอไม่ใช่แค่ผู้บริจาคอวัยวะ แต่เธอเองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งด้วย พอพูดจบ หมออูจินก็กำลังจะหันหน้าเดินออกไป แต่ก็ต้องตกใจที่เห็นแม่ของเจ้าหน้าที่ชเวยืนฟังอยู่ เธอบอกว่าตอนแรกเธอก็ไม่พอใจและไม่อยากให้ลูกสาวของเธอบริจาคอวัยวะ แต่เธอบังเอิญไปเห็นหมออึนแจที่มาคุยกับแม่ของนักโทษ เรื่องที่ว่าคนไข้จะสามารถอยู่ได้ไม่เกิน 3 วัน ถ้าเขาไม่ได้รับการฟอกไต เธอเอาแม่ของนักโทษทรุดลงกับพื้นและร้องไห้เหมือนจะขาดใจ แม่ของเจ้าหน้าที่ชเวเลยเล่าให้หมออูจินฟังอีกว่า เธอได้ไปนั่งคุยกับแม่ของนักโทษ ซึ่งแม่ของเขาเล่าให้ฟังว่า เธอให้ลูกกินยาที่ทำให้มีสมาธิเพื่อผลการเรียนจะได้ดีขึ้น จนไตของเขาล้มเหลว พอเขาต้องฟอกไตก็ถูกเพื่อนๆที่โรงเรียนรังแก จนสุดท้ายทนไม่ไหว เลยทำคนตายไป2 คน แม่ของนักโทษเลยเอาแต่โทษตัวเอง ที่เธอมัวแต่หาเงินจนไม่มีเวลาดูแลลูก เธอยังพูดอีกว่า คนเป็นแม่ก็แบบนี้แหละ พอเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับลูกก็เอาแต่โทษตัวเอง จากนั้นแม่ของเจ้าหน้าที่ชเวก็ตัดสินใจให้ลูกสาวบริจาคอวัยวะตามความต้องการสุดท้ายของเธอ แต่ก่อนที่จะทำการผ่าตัด บุคลากรทุกคนในโรงพยาบาลได้ร่วมไว้อาลัยเพื่อเป็นเกียรติกับผู้บริจาคและแม่ของเธออย่างถึงที่สุด และแพทย์เฉพาะทางแต่ละด้านก็เริ่มต้นการผ่าตัด เพื่อนำอวัยวะแต่ละส่วนส่งไปตามโรงพยาบาลที่ถึงคิวรับบริจาค เพื่อให้คนไข้คนอื่นๆได้มีโอกาสใช้ชีวิตต่อไป ส่วนหมอพักก็เป็นคนผ่าตัดปลูกถ่ายไตให้กับนักโทษคนนั้น จนการผ่าตัดสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หัวหน้าพยาบาลเลยรีบมาแจ้งผลการผ่าตัดให้หมออึนแจทราบ แต่เธอก็ยังดูไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้น และเอาแต่คิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมด หัวหน้าพยาบาลเลยปลอบใจเธอ และแนะนำให้เธอลองหาคำตอบที่เธอต้องการดู ไม่ใช่คำตอบที่คนอื่นต้องการ เพราะนั่นมันจะทำให้ชีวิตของเธอง่ายขึ้น พอหมออึนแจได้ยินแบบนั้น เธอก็มีกำลังใจมากขึ้น และตัดสินใจที่จะไปเผชิญหน้ากับรุ่นพี่โฮจุน และบอกกับเขาว่า เธอจะไม่ลาออกจากโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด และเธอจะไม่ทนกับคำขู่ของเขาอีกต่อไปแล้ว ทำเอาเขาหน้าเหวอจนพูดอะไรไม่ออก จากนั้นหมออึนแจก็มาเปิดใจคุยกับหมออูจิน ว่าเธอรู้เรื่องทั้งหมดแล้วที่พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ซึ่งนั่นมันทำให้เธอรู้สึกปวดใจมาก แต่หมออูจินก็บอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องมารู้สึกปวดใจแทนเขาหรอก แถมยังบอกให้เธอลืมเรื่องทั้งหมดที่เคยได้ยินไปซะ แต่เธอก็รีบเถียงกลับไปว่า ฉันได้ยินไปแล้วจะให้ลืมได้ยังไงล่ะ ฉันทำไม่ได้หรอกนะ หมออูจินเลยถามเธอว่าจะให้เขาสอนไหม และเขาก็พูดขึ้นมาว่า reset พร้อมกับโน้มหน้าเข้าไปจูบเธอแบบไม่ทันได้ตั้งตัว